ทีนี้ นะครับ นายธวัชชัย พายดัดคือเราเนาะที่ในชื่อแดง ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หมายจับศาลจังหวัดสงขลา นะครับสภ.คลองหอยโข่ง เนาะ หนีมา18 ปีแล้วนะเรา แล้วก็ ตอนนี้ก็คืออยู่กับเมียใช่ไหม
นามสกุล นามสกุล นามสกุลอะไร ฮะ นามสกุลเราอะไร
ชัยธวัฒน์ พายดัดเนาะ
แดง ฟังผมนะ
ก๊อฟถ่ายบันทึกด้วย
เดี๋ยว แดงเนี่ยมีหมาย แต่จะได้อยู่เนาะ นี่ อ๋อถูกต้องกัน
ครับ ตามวันเวลานี้ครับเนาะวันที่ 10 มิถุนายนเวลา 13:40 น. เจ้าที่ตำรวจน้ำนะครับนำโดย พันตำรวจตรีบดินทร์ ศรีอ่อน ร้อยตำรวจเอกทัศน์ ชวนเดชร้อยตำรวจโทสมนึก แก้ววันดีธนโชติ ดาบตำรวจวีรวัฒน์ธรรมวงศ์สิบตำรวจเอกกฤษดา โกติยี่ ดาบตำรวจสุนทรปัญญาวงศ์ดาบตำรวจเอกรินทร์โซตาดาบตำรวจมนตรีธนแก้วและจ่าสิบตำรวจกิจ ได้ร่วมจับกุมตัว นายชัยธวัฒน์ พลายดัด ตามหมายศาลจังหวัดสงขลา ที่ 677/2548 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เนาะ ทั้งนี้ ในขณะที่จับกุมครับได้แจ้งสิทธิ์ ให้ผู้ถูกจับทราบแล้วว่า 1. มีสิทธิจะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ ถ้อยคำของผู้ถูกจับอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดี 2. มีสิทธิพบและปรึกษาทนายความ หรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ 3. แจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุม 4. ถ้าผู้ ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ที่ตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมสามารถดำเนินการได้ ครับ พฤติการในการจับกุมก็คือ ก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่านายธวัชชัย พลายดัก ผู้ต้องหา ตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลาที่ 677/2548 ลงวันที่
นน
7 มิถุนายน 2548
นน น่าโดนจับแล้วนะเดี๋ยวนี้น่าว่า
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่า
ไปช่วยเหลือความ
ผู้อื่นโดยเจตนาพักอาศัยอยู่ที่แคมป์คนงาน
รบกวน
ไม่ทราบบ้านเลขที่ หมู่ที่ 8 บ้านดอยสะเก็ดตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย
มันยุ่งในห้อง หู มันซื้อมาทำไมบ่หู
จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบ
หน้าจะได้อยู่
และได้ สั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี
เหมือนกัน
ต่อมาวันที่ 10 กรกฎาคม
ซื้อมา
2566 เวลาประมาณ 12 นาฬิกาเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุม
วันไหน
จึงได้ร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบแคมป์คนงานดังกล่าว
เอาเครื่องตัวแล้วก็เนี่ยหน้าครับไปมือช้า
พบบุคคลหนึ่งมีพฤติกรรมรูป ตำหนิรูปพรรณตรงกันกับนายธวัชชัย
เครื่องอะ
พลายดัดผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลา กำลังเดินอยู่บริเวณแคมป์คนงาน
มันฮือกะ
บ้าน ไม่มีบ้านเลขที่หมู่ที่ 8 บ้านดอยสะเก็ดตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ไม่น่าว่าเดี๋ยว
เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุม
รอแม่ตัวขึ้นมาเดี๋ยวแม่มาถึงวันไหนวันไหน
จึงได้ เข้าไปแสดงตัว และแสดงบัตรเจ้าที่ตำรวจและแสดง ความบริสุทธิ์ใจให้ดูจนเป็นที่พอใจ
เออน่ะคือว่าถ้านี่มาจะลงไปตรงนี้เราจะไปอยู่
จึงสอบถามว่า
บ้านปุ่นทำแพ้ก็จะไปเฮียน
จนสอบถามและบุคคลดังกล่าวยอมรับว่าชื่อนายธวัชชัย พลายดัด
ก็ได้ซัวแพ้จะไปตัว
เจ้าที่ตำรวจจึงได้แสดงหมายจับให้ดู
มันจะไปเฮียนแล้วเฮียนกศน
อ่านให้ฟัง และให้นายธวัชชัยดู
เออ
และอ่านเองจนเข้าใจดีแล้ว รับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับฉบับนี้จริง
พอ แนวหนักช่วง ได้ช่วงนี้มันมีหลายน้องเหมือน
และไม่เคยถูกจับในคดีนี้มาก่อน
ไปอย่างน้อยก็ได้แอลหาของ
จากนั้นเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้
ที่ภาคขณะ
แจ้งว่า
คนซื้อมามือคนซื้อมา
จะต้องถูกจับกุมตัว
ฮะ
ตามหมายศาลจังหวัดสงขลาที่ 677/2548 ลงวันที่ 7 มิถุนายน 2548 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวนี้เอาไว้นี่เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องไปสงขลานะกันผูกอ่ะ
พร้อมแจ้งสิทธิให้นายธวัชชัย
สงขลาไง
ผู้ต้องหาผู้ถูกจับทราบ สอบถามนายธวัชชัยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ปิดประมาณ
หลังจากนั้นเจ้าที่ตำรวจ
ถามบนแล้วถ้ารักษาภาพ
ชุดจับกุมจึงได้นำตัวนายธวัชชัย
ประมาณ ออกไปอ่ะ เมินหรอก
ผู้ต้องหามายังที่
ถ้ารักษาภาพนะ
กองกำกับสืบสวนภูธรจังหวัดเชียงราย
อืม
เพื่อทำการบันทึกจับกุมและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม
ระหว่างที่ควบคุมตัวมาเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยมีการซ้อมมีการทรมานอะไรไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
แล้วมาเอาปืนอย่างไปมันได้ปืนยิงป่าอย่างว่านั่นเกิดหาไปมันได้
โอเคครับ โอเค ครับงั้นพี่เซ็น
เสื้อผ้าก็
<laughs>